เออถ้าจะเลือกนี่คือเลือกไม่ใช่เพราะเขา present ได้ไหมฮะ
อย่างบ้านที่ไปสุดท้ายบ้านในบ้านหมื่นมณี
บ้านหมื่นมณีครับ
บ้านหมื่นมณีก็
เป็นบ้านไม้สัก
บ้านไม้
สวยมากสวยมากครับ
ถูกสร้างขึ้นมา
ที่นี่เขาเด่นเรื่องไม้สักอยู่แล้วครับแล้วเป็นไม้สักที่บ้านนี้เก่าแก่มากคือผมได้เห็นได้มีโอกาสเห็นรูปที่ตั้งแต่สมัยแบบเก่ามากเป็น
รอห้า
รอห้า
แล้ว
แล้ว
สร้างมาตั้งแต่สมัย
สมัยนั้นเนี่ยก็คือสภาพยังไงสมัยนี้สภาพยังไงนี่เป็นไงล่ะรู้รู้หมด
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า energy ของใครจะดึงดูดคณะกรรมการของเราได้แน่นอนที่สุดนะครับผมใคร present ชนะก็จะได้รับรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่วนใครที่แพ้นะครับก็จะโดนบทลงโทษของรายการของเราครับซึ่งวันนี้นะฮะ
วันนี้เป็นอะไรครับ
ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้รายการเราชอบให้โดบ
อ้าว
อันนี้ก็คือเป็นเป็นเอ่อช็อตโดบใหม่ของเรานะครับผมเป็นซุปไก่สกัด
อุ้ยสบาย
มีช็อตมีเครื่องมีเครื่อง
อุ้ยสบาย
สกัดจากอะไรฮะ
สกัดไข่เยี่ยวม้าครับ คนละช็อตนะฮะแมนแมนแค่พูดยังคาวปากเลย เดี๋ยวลองมาดูกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับผมต้องฝากไว้ที่คณะกรรมการของเราแล้วพร้อมไหมครับ
พร้อมมาก
สาม สอง หนึ่งยกป้ายครับ
เฮ้ยจะ
โอ้โหอะไรนะอุตรดิตถ์ชนะ อุตรดิตถ์ชนะ
โอ้โหที่เลือกไม่ใช่เพราะการ present นะฮะเราเพราะเราอยากไปสิ่งที่เราไม่เคยเห็น
ทำไมเราถึงเลือกอุตรดิตถ์พี่ตั๊กกับประตูม
อ๋อดิฉันเลือกเนี่ยเพราะการ present โดยเฉพาะ ตอนตั้งคุยกับตูมโนค่ะแม่เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยมา present
คืออยากไปฮะแต่ไม่อยากคือตอนแรกอะกะจะไม่ยกอุตรดิตถ์เกิดจะไปพิจิตรแล้วเพราะว่ากลัวไปแล้วกลับมาต้อง present แบบเขา ตัวใหญ่แบบเขา
พี่ตั๊กอยากจะไปกราบพระอกแตกเพราะเราไม่เคยเห็น
ไม่เคยเหมือนกัน
พอได้ยินปุ๊บแล้วแบบมันทึ่งแบบโอ้โหมันแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว้าวมันว้าวมากเลยอะค่ะใช่อยากไป
อยากไปมาก
ไม่แล้วผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือด้วยเรื่องของถ้าเราว่ากันเรื่องของพระประธานเนี่ยหลายๆวัดก็จะมีเรื่องราวนะแต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นองค์จริงไงองค์ที่ไปชนะสงครามมาหรือว่าองค์ที่ย้ายวัดมาหรือว่าลอยน้ำมาแต่องค์นี้คือไม่มีใครสามารถเห็นได้แม้แต่ที่บอกว่ารุ่นคุณยายที่มาร้องไห้ก็คือเห็นองค์ที่สอง
ใช่ครับ
องค์องค์ที่เสียนเสียนอยู่ตรงอก
ใช่ครับ
แต่ก็ยังไม่เคยถึงไม่เคยเจอใครที่บอกเล่าถึงองค์ที่
องค์ข้างในได้
องค์ข้างในได้จริงอันนี้มันเป็นเรื่องราวอีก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 หนึ่ง step ไปแล้วนะสำหรับสำหรับในเรื่องของของคนที่ศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องพุทธศาสนาหมายถึงว่าเรื่องเรื่องธรรมหรือว่าคนที่แบบชอบเข้าวัดเข้าวา
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเขาเรียกว่าน่าบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ พี่ปองครับพันครับ แมนแมนครับ
แมนแมนครับ
แมนแมนครับโดบ
โอ้โห
โดบ
ไม่อยากบอกแล้วมันอร่อยนะพี่
มัน ไม่คุณกินหรือยังคุณบอกอร่อยอ่ะเอาไป
อยากให้แบบ love shot นะฮะ love shot
อ่าต้อง cross shot กันหน่อยต้อง cross กันหน่อย
cross shot
โอ้ cross ด้วยไปสามสองหนึ่งไปครับ
อุ้ย
กรึบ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 ดีไหม
มันบิงซูไหม
เออ
อร่อยแม่
ประโยชน์เยอะ เพิ่มครับเพิ่มกันเติมฮะอีกแก้ว
ไม่ต้องแล้วช็อตเดียวก็อร่อยพอแล้ว
ไม่ได้กำลังบอกที่ร้านผมเสิร์ฟช็อตประหลาดกว่านี้ รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยลืม
อร่อยลืมอร่อยลืมคือ
ก็เหมือนเหมือนกินซุปไก่อะแต่ว่าแต่ว่ามีมีไข่อยู่ในนั้นด้วย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีเลยเลย
ง่ายไปใช่ไหม
ขออีก
เอาอีกสักช็อตไหม
ทีมงานขอเพิ่มครับ
ขอน้ำเปล่าบ้างก็ได้
อ่าโอเควันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสี่ท่านครับขอบคุณมากครับ และขอบคุณคณะกรรมการของเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่พาพวกเราไปชมสถานที่ unseen แปลกใหม่แถมมีความสนุกสนานแบบวันนี้ครับ
ครับผม
แล้วกลับมาพบกับพวกเราเกมแข่งเที่ยวหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ
กับรายการลองเที่ยวดู Season สาม Unseen New Chapters เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ